สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องปูเป้เช่นเคย และน้องปูเป้ก็มีรถตัวสวยตัวเด็ดมานำเสนออีกด้วยค่ะสำหรับรถคันนี้ปีใหม่มากๆค่ะ นั่นก็คือ TOYOTA REVO CAB Z Edition Entry ปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เขาเปิดราคามือหนึ่งอยู่ที่ หกแสน กว่าบาทเลยทีเดียว แต่ถ้าพี่ทางบ้านมาซื้อกับเราในวันนี้รับไปเลยค่ะ ราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ คุณพี่คะ ราคานี้ได้ไปคุ้มราคาสุดๆ สภาพรถสวยงามดีเยี่ยมพร้อมใช้งานสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วพี่ๆสามารถผ่อนได้ในราคาค่างวดเพียงงวดละ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ฟรีดาวน์อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถรอบคันกันเลยค่ะ ว่าสวยคุ้มกับราคาหรือไม่ไปกันเลยค่ะ ว้าว ตัวรถสวยงามมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าด้านข้างหรือตัวด้านในของรถตัวนี้สวยคุ้มกับราคาสุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ จากตัวไฟหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ multi reflector นะคะ สภาพรถสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ ไม่มีรอยชนหรือรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่หมองไม่คล้ำไม่เหลืองอีกด้วยนะคะ และก็คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ดีไซน์ออกแบบมากระจังหน้าตัดแต่งขอบด้วยโครเมียมนั่นเองพร้อมโลโก้โตโยต้านั่นเองค่ะ มาดูต่อด้านข้างของตัวรถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับโตโยต้าคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวยางนะคะ ยางใหม่ใช้งานได้อีกหลายปีเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยและดีไซน์ออกแบบไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านกระจกมองข้างสวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะ สภาพตัวสีรถนะคะ พี่ๆก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหใหม่กริบเนียนกริบกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวด้านประตูนะคะ ก็จะมีคิ้วกันสาดแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ และสำหรับตัวกระบะด้านหลังของรถคันนี้นะคะ มีพื้นที่กว้างขวางสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะอีกด้วย พร้อมลุยกับคุณพี่ๆนะคะ ไปทุกที่กันเลยทีเดียวค่ะกับ Z Edition คันนี้นี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะคะ ก็มาพร้อมแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งตัวด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Revo คันนี้ภายนอกดูดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูภายในกันค่ะ ว้าว ภายในของเขานะคะ สามารถเปิดแคปได้แบบนี้เลยค่ะ พื้นที่ภายในกว้างขวางมาพร้อมกับโทนสีดำนั่นเองนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ เข้ากับตัวรถสุดๆ และที่สำคัญที่เราเห็นได้ชัดเจนนั้นเขามีพื้นที่กว้างนั่นอีกด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีลำโพงมาให้ถึงสี่ตำแหน่ง เป็นรถปรับระบบปรับไฟฟ้ารอบคันนะคะพี่ๆคะนี่เลย และมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ power นั่นเองสามารถปรับได้อีกด้วยนะคะ และนี่เลยจุดเด่นของเขามาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้เลย สามารถสัมผัสได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุบลูทูธเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ iPhone ได้อีกด้วย โอ้โห สุดเจ๋งไปเลยกับรถคันนี้นะคะ ดูดีและทันสมัยสุดๆไปเลยค่ะ ด้วยระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์ธรรมดาหรือแมนนวลที่เราเรียกกันนั่นเองนะคะคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำต่างๆ ให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้คือภายในสะดวกสบายมากๆค่ะ และใหม่สุดๆไปเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะสำหรับรถคันนี้ถูกใจโดนใจพี่ๆท่านใดรีบมาสั่งซื้อสั่งจองกันด่วนเลยนะคะ เพราะคันนี้นะคะ นอกจากราคาจะถูกปีใหม่สภาพรถดีเยี่ยมแล้วนั้น เรายังมีโปรโมชั่นเด็ดให้กับพี่ๆด้วยค่ะ ออกรถวันนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว หรือจะเลือกเป็นรับลอตเตอรี่ หนึ่งร้อย ใบไว้ลุ้นรางวัลแบบจุกๆนั่นเองค่ะ ออกรถที่นี่ฟรีดาวน์นะคะ สามงวดแรกผ่อนเพียงงวดละ เก้า บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อสั่งจองก่อนใครได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนะคะ รีบมาจองกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ